เอาเส้นเกือกน้ำมันพี่น้อง พู้นเด้ เอา ถ้าแซ่บนำบ่าวแม็กเด้อ หนวดหมึกกระดองพี่น้องเอ้ย เอาจั่งซี้เลยพี่น้อง หนวดหมึกเอาใส่เนาะ สะตอใส่พร้อม ใส่อีกหนวดหมึก พู้นพี่น้อง ถ้าแซ่บนำบ่าวแม็กเด้อ คำนี้ 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ บ่เห็นกวางมายามมัง ข้าวขึ้นเล้าจั่งเห็นเจ้าดอกเทื่อเดียว พี่น้องเอ้ย สละแล้ว สละแล้ว สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มา มาพี่น้อง มานี่ โอ้ ได้ของแซ่บแล้วครับมื้อนี้ ตำหมึกกระดอง นี่พี่น้อง โอ้ย สะตอพี่น้องเอ้ย มาแบบมีฮอดเส้นพี่น้อง โอ้ย น้ำปลาร้ายั่วๆ เลยเฮามื้อนี้พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อพุ้นน่ะ หมึกกระดองหนวดมันหมวกน้อยๆ พี่น้อง แต่ว่าเป็นตาแซ่บขนาดเด้อครับผม สีสันนี่ มา มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อครับผม มื้อนี้ โอ้ย หนาวพี่น้อง ขออนุญาตเอาจริงเลยเด้บัดนี้ ฮื้อเสื้อเลยเด้พี่น้องเอ้ย เอาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เส้นสาวออมลวกให้ โอ้ ตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกครับผม มา มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็ก โอ้ สุดยอดพี่น้อง โอ้ย แซ่บอีหลีเนาะ เอาเส้นเกือกน้ำมันพี่น้อง พู้นเด้ เอา ถ้าแซ่บนำบ่าวแม็กเด้อ หนวดหมึกกระดองพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด เด็ดๆ เลยครับ เอาจั่งซี้เลยพี่น้อง หนวดหมึกเอาใส่เนาะ สะตอใส่พร้อม ใส่อีกหนวดหมึก พี่น้อง ถ้าแซ่บบ่าวแม็กเด้อ คำนี้ โอ้ รู้เรื่องเลยพี่น้อง บ่าวแม็กลืมเอาทิชชู่มาพี่น้องเอ้ย แล้วเสร็จแล้วบ่าวแม็กครับผม เด็ดอีหลี นัวเส้น โดนแล้วพี่น้อง เมนูนี้เขา ตำซั่ว สุดยอดเลย โอ้ เส้นเขาไหม เหนียวนุ่ม เส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็หมึกกระดองหนวดมันสะใจพี่น้อง ยำกึดๆ เลย โอ้ย คำใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง เอาแซ่บๆ บ่าวแม็กครับผม ยอด โอ้ จวดอีหลีพี่น้อง สวงวะ สวงวะเลย เมนูสวงวะ สวงวะ โอ้ ตัวต่อมา พอแล้ว แซ่บครับ หยุมเส้นนำกันพี่น้อง ดุเดือดขนาดพี่น้อง โอ้ ได้แต่หนวดมาพี่น้อง <coughs> ได้มาก็มาลวกเนาะ ลวกแล้วก็สับบักหุ่งพี่น้อง สับบักหุ่งใส่แล้วก็โคเลโคเลเลย คือเฮาตำบักหุ่งอะ แซ่บ สะตอเข้ามา สะตอนี่กลิ่นแฮงครับ แฮงกว่าผักกระเฉดอีก ดูเดือดครับ หนาวๆ อยู่เหงื่อแตกเนาะพี่น้อง เกาหลีหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย บักคักเลย มื้อนี้ลมตนภูบึ้มบึ้มบึ้มเลย โอ้ ดูเดือดพี่น้อง ขออนุญาต <coughs> พอจะมีก่อนพี่น้อง บ่ไหวแล้วครับ แคบหมูก็บ่ได้กินพี่น้องอีพี่ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ โอ้ย ส่ำนี้ก็คักแล้ว เผ็ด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  สุดยอด ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ